ไม่ต้องเขย่งด้วย
มันจะได้ไกลขึ้น บอกเลยมันจะได้ไกลขึ้น แล้วบอกให้นะนะ ลงคอแบบ เดี๋ยวนะ ยางฟอสซิลนะนะ โอ้โหไซส์ยังสวย โอเคฝากนะครับกบยางฟอสซิลเกมฟอสซิล สวัสดีครับสวัสดีนะนะทุกท่านด้วยวันนี้นะพลมาตกปลาหมายแบบนี้เลยหมายอะไรวะเขาเรียก หมายคลองเอ้ย หมาย ร่อง มันมันเป็นบ่อกุ้งมันเป็นบ่อกุ้งครับนะนะมันเป็นบ่อกุ้ง จะบ่อกุ้งมีกุ้งหรือไม่มีกุ้งหรือเขาไม่เลี้ยงอะไรนะแต่มันจะมีเนี่ย ที่เนี่ยมันจะมีร่องน้ำใหญ่ๆเลยนะเนี่ยอย่างเช่นผักบุ้งฝั่งนี้อะไรปะ เออนะ เป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวฝั่งนี้ก็เป็นแบบนี้เห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ เนี่ยมันเป็นร่องน้ำแบบเนี้ย ที่แบบปลาธรรมชาติเข้ามานะ แล้วพลเขาเลี้ยงกุ้งแล้วเหมือนกับว่าเขา ปลาช่อนเข้ามาอยู่ปุ๊บพอกุ้งโดดออกปุ๊บมันก็กิน <laughs> กุ้งปลาช่อนกินกุ้งไปอะไรเงี้ยเอาก็คิดเองเออเองนะ <laughs> ก็หมายแบบลกหน่อยนะลกๆหน่อยก็ใช้เป็นกบยางฟอสซิล สามจุดแปด นะครับตัวนี้นะนะเป็นสีใหม่นะมีให้เลือกห้าสีนะสีเลมอนสีเขียวสีน้ำเงินน้ำเงินจะเป็นสีฟ้าไปแล้วเป็นนี้เป็นฟอสซิล MAX ตัวปรับปรุงสีใหม่แล้วก็ปรับอย่างนี้เลยอ่ะมาดูแต่ก็ อย่างเช่นเลยนะถ้าคนปรับปุ่มเนี่ย ปุ่มให้มันคมชัดขึ้นลวดลายดีขึ้นนะปรับปากกันฉีกเห็นไหม เนี่ยนะนะปากกันฉีกทำไม ยังไงให้มันชี้ไปข้างหน้าอ่าเวลาวัดปลา มันจะฉีกลดการฉีกได้เยอะนะตัวนี้ สามจุดแปด เซนเบ็ดหนึ่งโอนะครับนพลก็จริงๆหนึ่งโอธรรมดาใส่ไม่ได้หรอกนพลถาง <laughs> ถางเสร็จแล้วให้มันเข้าใต้ซ่อนซ่อนใต้ปุ่มพอดีแล้วก็วัดปลาติดง่ายตัวนี้ฝากด้วยกบยางฟอสซิลนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็นี่เลยเหมือนเดิมนะไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่เคยเปลี่ยนใจ Master Sniper Pro นะครับมีสองรุ่น Master Sniper และ Master Sniper Pro ตัว Pro มีสีทองกับสีแดงนะครับก็ใช้งานมานานด้ามเบสบอลสวยงามนะครับตัวนี้บอกเลยชาโดช่อนเอาอยู่แน่นอนรอก ดี ซี แอร์ นะครับตัวนี้เป็นรอกที่แบบนพลหยิบมาใช้แล้วถูกใจแล้วก็ใช้ตัวนี้มาตลอดนะครับรอบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ตีได้ดีตีลื่นตีไกลนะครับก็เดี๋ยวมาเทสให้ดูว่าตีไกลแค่ไหนไปเดี๋ยวไปดูกันว่า นพลจะได้กี่แต้ม แต่ได้แน่นอนอะฝีมือคนฝีมืออะน้อง
ตกไม่เคยกัดแรง หมายมันสวยอะ
ไม่ต้องขย่งด้วย
มันจะได้ไกลขึ้น บอกเลยมันจะได้ไกลขึ้น โอ้โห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 พอตีไกลปุ๊บ
ต้องสับอย่างเดียวแล้วตี
ซอยคอยเนี่ย แสบ ซอยคอยเนี่ย ช่วยหน่อย
นี่เดี๋ยวรุด
ไม่มาเลยวะอย่าซูมไปดูดิ ซูมนู่น
โอ้โหติดตึบเลย
เอาเอายังไงนี่
อืมฝั่งนู้นไง
ไปแล้ว คิดได้ไอ้คิดได้แต่เมื่อกี้นี่ เสร็จถึงแล้วเนี่ย
ฮะ มีไหมพี่มานี่แล้ว ติดต่อดีๆ โอ้โหนึกว่าใหญ่ ตามมา ไปกลับไปรีวิวของ โอเคนะครับเราก็กลับมารีวิวฝั่งนี้ต่อ นี่กบยางฟอสซิลครับนะนะ ทะลุตา ทำไมมันเวลาปลามันชอบไปกัดยังไงก็ไม่รู้นะ โอเคฝากกันด้วยครับกบยางฟอสซิล นี่ ปุ่มกระสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัด แต่ไม่เท่าไหร่แต่กัดไกล สับยังเหนื่อย เอาละครับคันไซโกวัตเตอร์เซเฟอร์โปรล็อกจิเซ ฟอสซิล เกือบหลับแต่กลับมาได้นี่ น้ำไม่ลึกเหรอแสบ
ลึกอยู่ ลึกอยู่ ลึกอยู่
กลับมาตรงนี้ดูว่ะ เรื่องให้มือเป็นแผลอีกแล้ว ประหยัดได้ถ่ายปะ โอ้กัด
กัดโหด
กัดเอาตรงหน้าเลยนะนะ
อืม โหดโหด
โหสุดๆมุมกับมุมลงมุม กัดอะไรรู้ปะ กบยางฟอสซิลนี่ ปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศา เวลาปลากัด ตัวนี้ต้องสับไปเต็มข้อเลยนะ แล้วจะรู้ว่ามันมาก โอเคฝากด้วยครับกบยางฟอสซิลปุ่มกันสวะเป็นองศาเวลาปลากัด กับคันไซโกมาสเตอร์เซนเปอร์โปรลอกดีซีแอร์ฝากเลยครับ กูจะเอาได้ปะ ให้กัดก่อนถึงจะ ให้มันไปอยากให้มันกัดก่อนนะ
อืม
คอยจัดการเอา ห้ามมันกัดไกลๆ
พี่ต้องเขย่ง
บอกแล้วประหยัดได้ถ่ายปะ เห็นมันตามมาตรงนี้ พอตุ้ม
แต่
ไอ้นี่บัง โอเคไม่เป็นไร ได้ของใหญ่ กระชาก กินแบบโหดมากแล้วนะคือผมเห็นแล้วมันคือมันตามมาใต้น้ำนะมันตามมานิดเดียวเองเอาจริงๆไม่สังเกตไม่รู้หรอกมันตามมาแบบจากนู่นอะสุดนู่นที่ตีไปตามมาเรื่อยๆตามมาตั้งแต่ไม้ทีแรกละไม้ที่สองก็ตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดน นี่ครับยืนย้ำอยู่ตรงนี้แหละ บ่อล้าง ใสสวยเลย โอ้ยอย่างโหด แล้วบอกให้นะนะ ลงคอแบบเห็นไหม เห็นไหม กบยางฟอสซิลนะนะ โหใช้ยังสวย โอเคฝากนะครับกบยางฟอสซิลปุ่มกันสวะเป็นองศาเวลาประกาศคันไซโกมาสเตอร์ไซเปอร์โปรลอกดีเสียฝากด้วยครับ ตรงนั้นมีตัวแต่ตรงนี้ไม่มีตัวได้ไง นะ มีไว้ตรงตรงนี้ก็มีไว้ ตรงนี้พอดีเลาะๆข้างๆขอบบ่อมาแล้วก็มาเจอนะครับ มันเป็นบ่อนะ ก็เลยลองตีดู ก็เขาเปิดทางน้ำเข้าอ่ะน้ำที่ผมล้อตีนะคลองฝั่งเนี้ยเห็นปะ น้ำที่ผมล้อตีเขาเปิดน้ำเข้าก็น่าจะมีตัวนะคิดว่า ปลาก็เข้าไปนะครับเป็นบ่อล้างครับรกแล้วอะไรแล้ว โอเคฝากด้วยครับกบยางฟอสซิล ปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัดนะครับโอเคฝากด้วยไซส์สวยๆสวัสดีครับ